มีความพยายามจากเครือข่ายอำนาจนอกระบบในการฉวยโอกาสที่รัฐบาลจ่ายเงินให้ชาวนาล่าช้าทำการชัตดาวน์โครงการจำนำข้าวเพื่อปูทางให้ปปช.ใช้เป็นข้ออ้างในการสร้างความชอบธรรมเรื่องการชี้มูลความผิดนายกรัฐมนตรีนะคะติดตามเรื่องนี้จาก DNN ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เครือข่ายอำนาจนอกระบบซึ่งมีม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นตัวแทนจะพยายามสร้างกระแสว่ามีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวจนทำให้ชาวนาต้องออกมาชุมนุม เพราะเป็นธรรมดาของฝ่ายต่อต้านที่จะต้องโจมตีและทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลเพื่อปลุกปั่นมวลชนให้เข้าร่วมชุมนุมแม้ว่าข้อมูลที่ใช้โจมตีนั้นจะเป็นเรื่องเท็จ แต่ที่สร้างความประหลาดใจอย่างยิ่งคือการส่งหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลที่ได้ดิบได้ดีทุกครั้งจากการรัฐประหารมาเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากรัฐบาลรักษาการหากยังหาเงินมาจ่ายให้ชาวนาไม่ได้ โดยอ้างว่าหากจะแก้ปัญหาดังกล่าวได้จะต้องมีนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญหรือนายกมาตราเจ็ดตามที่นายสุเทพเรียกร้องก่อนเท่านั้น ซึ่งข้อเรียกร้องดังกล่าวได้สร้างความประหลาดใจให้กับประชาชนทั่วไปอย่างยิ่งเนื่องจากรู้ดีว่าเหตุที่รัฐบาลยังไม่สามารถจ่ายเงินให้ชาวนาในรอบนี้ได้เป็นเพราะสถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้หรือยังไม่สามารถนำข้าวในสต็อกไปจำหน่ายได้ เนื่องจากประเทศคู่ค้าไม่มั่นใจในอำนาจของรัฐบาลรักษาการ ไม่ใช่เรื่องการทุจริตหรือโกงชาวนาอย่างที่มีการปลุกระดม และสาเหตุที่สถาบันการเงินไม่ปล่อยเงินกู้ก็เกิดจากม็อบนายสุเทพและกลุ่มอำนาจนอกระบบนี่เองที่เข้าไปกดดันสถาบันการเงินเพื่อทำให้รัฐบาลไม่อยู่ในสภาพที่จะบริหารเงินได้ ดังนั้นหากนายสุเทพต้องการช่วยเหลือชาวนาจริงก็ไม่ควรกดดันสถาบันการเงินหรือไม่จำเป็นต้องเดินสายขอเงินเพื่อสร้างภาพว่านำมาช่วยชาวนาแค่ไม่ออกไปขัดขวางรัฐบาลก็เพียงพอแล้ว แต่นี่นอกจากจะขัดขวางการปล่อยกู้แล้วยังอาศัยโอกาสที่รัฐบาลจ่ายเงินล่าช้ามาเป็นเงื่อนไขในการชัตดาวน์โครงการรับจำนำข้าวเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จากการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต ทั้งที่ในความเป็นจริงการทุจริตที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาในระดับเจ้าหน้าที่หรือโรงสีที่เข้าร่วมโครงการ โดยตำรวจหรือ ดี เอส ไอ ได้จับกุมดำเนินคดีหลายร้อยรายแล้วจึงไม่ได้มีการละเว้นอย่างที่มีการกล่าวอ้าง และที่สำคัญปปช.เพิ่งจะนำเรื่องนี้เข้าพิจารณาเพียงสองเดือนแต่นายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ก็แสดงท่าทีรีบเร่งที่จะดำเนินการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ให้จงได้ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ถูกร้องเรียนเรื่องการทุจริตโครงการประกันราคาข้าวเช่นเดียวกัน แต่เวลาผ่านไปกว่า สี่ ปียังไม่มีความคืบหน้า โดยนายวิชานำเรื่องน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาอ้างหน้าตาเฉย การใช้โครงการรับจำนำข้าวมาล้มล้างรัฐบาลเกิดขึ้นหลังจากที่ม็อบประชาธิปัตย์กำลังอยู่ในช่วงขาลง หลังไม่สามารถล้มการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ได้ เมื่อไม่สามารถล้มการเลือกตั้งของประชาชนได้ ฝ่ายอำนาจนอกระบบก็ต้องเปลี่ยนแผนด้วยการพยายามสกัดกั้นทุกวิถีทางไม่ให้รัฐบาลมีเงินจ่ายชาวนา โดยอาศัยเงื่อนไขที่รัฐบาลชุดนี้เป็นเพียงรัฐบาลรักษาการที่ไม่มีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศ เมื่อรัฐบาลไม่สามารถจ่ายเงินได้ทันความเดือดร้อนของชาวนา ฝ่ายนายสุเทพก็ฉกฉวยเรื่องดังกล่าวมาโจมตีเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ปปช.ชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตและไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ถูกกล่าวหา ซึ่งการปรากฏตัวของหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล หนึ่งในเครือข่ายอำนาจนอกระบบในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากรักษาการอาจไม่ใช่เรื่องแปลกมากนัก เพราะบุคคลดังกล่าวมีจุดยืนแอบอิงอยู่กับเผด็จการมาชั่วชีวิต แต่ที่น่าแปลกใจคือเหตุผลที่ใช้ในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกคือเพื่อจะได้มีเงินไปจ่ายให้ชาวนาตามโครงการรับจำนำข้าวได้ คำถามก็คือว่าแล้วนายกมาตราเจ็ดหรือนายกที่มาจากการเลือกตั้งของนายสุเทพนั้นจะนำเงินจากไหนมาจ่ายให้ชาวนาหากไม่ใช่วิธีการเดียวกันกับที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์กำลังดำเนินการ ในเมื่อใช้วิธีการจ่ายเงินที่ไม่แตกต่างกันแล้วทำไมจึงต้องมีนายกรัฐมนตรีที่นายสุเทพแต่งตั้งก่อนจึงจะจ่ายเงินได้ และทำไมจึงต้องเอาความเดือดร้อนของชาวนามาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน